สวัสดีครับ เมื่อประมาณต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้ไปที่ตลาด เก่าอ่างศิลานะครับ ซึ่งอยู่บริเวณทางด้านทิศเหนือของหาดบางแสน ซึ่งตลาดเก่าอ่างศิลานั้นก็เป็นตลาดเก่าแห่งหนึ่ง ที่ผมได้ พยายามที่จะรวบรวมตลาดเก่าจำนวนหลายๆสิบตลาดเอามาไว้นะครับ ก็คือตลาดเก่าทั่วไทย ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่ได้ไปที่ อ่างศิลามานานมากเลย ครั้งนี้นะครับก็ไปก็พบว่าที่อ่างศิลานั้นมีลักษณะของการ ของตลาดได้เปลี่ยนแปลงไปมากเลย ก็มีการสร้างพื้นที่ยื่นลงไปในทะเลนะครับ แล้วก็มีตลาดทางด้านหน้าก็มีตาชั่งเอามาตั้งไว้เพื่อให้ลูกค้าได้ทดสอบน้ำหนัก เป็นตาชั่งกลางของตลาดนะครับ อันนี้เพื่อความโปร่งใสหรือว่าเป็นข้อบังคับของทางราชการ ของกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ทราบนะ ผลก็คือมีตาชั่งอยู่ข้างหน้านี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สร้างพื้นที่ยื่นลงไปทะเลนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็เป็นพื้นที่น่าจะไม่ลึกเท่าไหร่นัก และพื้นด้านล่างก็น่าจะเป็นพวกหิน เพราะว่า น้ำทะเลก็เซาะก่อนเข้ามาจนถึงขั้นที่ไม่ไม่เซาะอีกแล้ว เพราะไปเจอเอาหินนะครับ ด้านนอกก็ยังมีลักษณะของการทำฟาร์มหอย ไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมหอยแมงภู่นะครับ ที่อยู่ทางด้านนอกนะครับ และส่วนที่เป็นตลาดก็เป็นตลาดแล้วก็มีส่วนที่ยื่นออกไป ก็เป็นทั้งประภาคารไปด้วยในตัวเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เที่ยวด้วยศึกษาธรรมชาติด้วย แล้วก็ซื้อของในตลาดมีทั้งของกินแล้วก็ของสดของของหวานของคาว แล้วก็บรรยากาศภูมิประเทศก็สวยนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ควรที่เข้ามาแวะเวียนนะครับ แล้วมา เยี่ยมชมมีสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงก็อีกจำนวนหลายที่นะครับ ที่หนึ่งที่น่าสนใจคือสะพานข้ามชายทะเลนะครับ ในในด้านของจังหวัดชลบุรี แล้วก็ป่าชายเลนนะครับ ที่อยู่ทางด้านหัวมุมก่อนที่จะขึ้นสะพานนะครับ ซึ่งท่านจะไปเที่ยวชมก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่สะดวก ท่านก็ดูจากคลิปที่ผมถ่ายให้ดูนี้ก็ได้นะครับ ผมจะทำไว้เป็นจำนวนมากเลย ไหนๆผมก็ได้ออกมาเที่ยวแล้ว ก็ถ่ายภาพเอาไว้ดูเป็นส่วนตัว และขณะเดียวกันก็เผยแพร่ให้พี่น้องได้ได้ชม ตอนนี้หลายท่านที่อาจจะไปชมมาแล้ว หรือเป็นคนคนถิ่นถิ่นนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ใช่ตื่นเต้น หรือตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่นัก แต่สำหรับคนที่ไม่เคยมาเนี่ยนะครับ เขาก็อยากเห็นนะ นะครับ ก็ได้เห็นบริเวณกว้างๆบรรยากาศทั่วๆไป อยากทราบข้อมูล ผมเองก็เป็นผู้ที่มีอายุ วัยตอนนี้ก็เจ็ดสิบสองก็อย่าว่าผมเลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงพูดอายุผมบ่อยมากนัก ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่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 มีเสียมีคำหนึ่งก็คือรัตตัญญุตาคือเป็นผู้ที่อยู่มายาวนานย่อมเห็นดีเห็นชั่วทำดีทำชั่วมามากนะครับก็อยากจะมาถ่ายทอดให้ฟังสิ่งที่ผิดพลาดก็เอามาถ่ายทอดให้ฟังสิ่งที่เป็นสิ่งที่ประสบมีประสบการณ์มาก็จะถ่ายทอดให้ฟังนะครับในในเช่นนี้นะครับ เอาละครับในตลาดนี้ก็มีตาชั่งนะครับ <coughs> ตาชั่งนั้นก็เป็น เป็นเป็น อยู่ในการควบคุมของกระทรวงพาณิชย์นะครับ กรมการค้าภายใน ซึ่งพูดถึงกรมการค้าภายในนั้นผมก็อยากจะพูดสักเล็กน้อยนะครับว่าเมื่อปีพศประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบกว่าๆนั้นผมได้มีโอกาสเป็นวิทยากรให้กับข้าราชการของกรมการค้าภายในน่าจะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าราชการนะครับเพราะในช่วงนั้นข้าราชการกรมการค้าภายในนั้นมีอยู่ประมาณสัก พันหนึ่งไม่ถึงนะประมาณนั้นนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้อ่าเป็นวิทยากรได้ให้ให้ให้กับทางข้าราชการนะครับก็ทั้งหมดก็จะหลายจุดเหมือนกันนะครับก็ที่โรงเรียนในร้อยตำรวจครั้งหนึ่ง ที่ที่สุราษฎร์ครั้งหนึ่งที่พัทยาครั้งหนึ่งแล้วก็ที่โคราชครั้งหนึ่งก็เป็นการรวบรวมเอาเจ้าที่ของกรมการค้าภายใน ภายในให้เฉยนะครับไม่มีว่าคำว่าประเทศนะครับผมเคยพูดผิดไปว่ามีประเทศเจ้าที่เขาบอกภายในให้เฉยครับนะครับก็พูดคุยกันนะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นก็จะมีกฎหมายอยู่หลายตัวเหมือนกันที่เกี่ยวข้องนะฮะ พระราชบัญญัติผูกขาดพระราชบัญญัติ ราคาสินค้าป้องกันการค้ากำไรเกินควรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับก็ผมก็ไม่ได้เป็นนักวิชาการทางด้านนี้แต่ว่าเรามาปรึกษากันในฐานะที่ทางกรมการค้ากรมการค้าภายในนั้นมี ความเชี่ยวชาญด้านนี้ส่วนผมก็เป็นพนักงานสอบสวนสิ่งใดที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วมันถูกต้องดีงามแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ได้ก็เราก็มาพูดคุยกันอันไหนที่มันผิดพลาดเราก็พูดคุยกันนะครับซึ่งในช่วงนั้นผมก็เป็นแปลกๆนะครับคือเป็นวิทยากรสามวันนะครับรุ่นละสามวันนะครับแล้วผมเองก็เป็นวิทยากรคนเดียวเลยครับสามวันเต็มๆนะครับนะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมีที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจเท่านั้นครับที่ผมเป็นแค่วันหนึ่งนะครับเพราะโรงเรียนตำรวจนั้นก็เป็นสถานที่แรกนะครับที่เขาเข้ามาฝึกอบรม แล้วสุดท้ายเขาก็บอกกับผมว่าต่อไปขออาจารย์คนเดียวนะครับนะฮะแล้วไปไปอบรมกันข้างนอกไม่ต้องเข้ามาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจเขาไปจัดหาสถานที่ข้างนอกและผมมันไปยาข้างนอก <laughs> เขาเบื่อหน่ายในระบบของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับที่เอาอะไรก็ไม่รู้มาบอกเขาแล้วเขาก็ ไม่ได้นิยมชมชอบด้วยอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับเป็นเรื่องจริงก็ถามข้าราชการกรมการค้าภายในก็ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ